เรามาติดตามข่าวนี้ค่ะในกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวภูเก็ตที่หายตัวไปจากที่พักค่ะตอนนี้เจอตัวแล้วค่ะนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันนะคะพบนอนอยู่ในห้วยไส้คูค่ะเจ้าหน้าที่เองก็ได้แรงนำกำลังส่งโรงพยาบาลเนื่องจากว่ามีอาการอ่อนเพลียค่ะ จากกรณีที่นางบาบาร่าอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลไม้ข้าวอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หายตัวออกจากโรงแรมไปตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ตอนนี้รวมระยะเวลาที่หายตัวไปก็ประมาณหกวันเพราะว่าเจอตัววันที่สิบหกแรกว่าที่ผ่านมาคาดว่าน่าจะเดินทางลงค่ะเนื่องจากว่ามีอาการเป็นอัลไซเมอร์กันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยเข้าระดมกำลังค้นหาอย่างเต็มที่แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดค่ะแรกแต่วานี้หัวชาวทีมค้นหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอำเภอทะล่างเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสนามบินภูเก็ตตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถว่าสี่สิบนายเข้าได้แบ่งกำลังค้นหากันเป็นสามจุดเลยค่ะ
อืม ครับจนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายพิเชษปานาพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้รับรายงานจากทีมค้นหาว่าพบนางบาบาร่าเลวนะครับนะอ่าซึ่งนอนตะแคงอยู่ในคูในห้วยไส้คูอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตมีอาการอ่อนเพลียตามร่างกายไม่พบบาดแผลแต่อย่างใดให้จากจุดที่พบนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวให้ไปประมาณสิบห้าโลโอ้ซึ่งตอนนี้ลำเลียงนะครับนักท่องเที่ยวโดยการเดินเท้าออกมาใช้เวลาเราสองชั่วโมงเหนื่อยทีเดียวเลยครับโอ้โหนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ต้องห้ามกันมานะครับในการลำเลียงออกมาระหว่างนั้นมีญาตินักท่องเที่ยวเดินทางมารออยู่อยู่ด้วยนะครับและก็ทางด้านนายณรงค์วุ้นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้อำนวยการในการสร้างการค้นหาและอำนวยความสะดวกแก่ญาติคนนักท่องเที่ยวด้วยหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าล่างนะครับเพื่อแพทย์ดูอาการอย่างละเอียดต่อไปนะครับนะ
อ๋อทุลักทุเลนะเจ้าหน้าที่เองก็เดินทางด้วยความลำบากเหมือนกันแล้วแกให้ไปตั้งสิบห้าโลอายุก็เยอะแล้ว
โอ้ ช่วยกันนะ อืม สิบห้าโลเลยไปตั้งกี่วันนะวันที่เก้านู้
อืม ประมาณหกเจ็ดวันได้
โอ้